พี่ณีนิดกมลวันนี้เมนูอาหารง่ายๆอีกแล้วนะคะ หมูเราจะใช้หมูสันนอกติดสันคอ เพราะว่าเนื้อส่วนนี้จะนุ่มนะคะทุกคนผัดพริกแกง ถั่ว ซึ่งเป็นเมนูง่ายๆ แต่พี่นีจะมีเทคนิคของพี่นีก็คือเจียวกระเทียมให้หอมก่อนที่จะใส่พริกแกง มันจะทำให้พริกแกงของเรามีรสชาติมากขึ้นนะคะ ส่วนกะปิก็ใส่ไปปริมาณเล็กน้อย ผัดจนเครื่องแกงหอม กลิ่นกระเทียมก็หอมขึ้นมา เติมกะทินิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะผัดพริกผัดพริกแกงก็จะได้มีความหอมมากขึ้น เมื่อเราเติมหมูผัดรวน ไปเรื่อยๆ จนเกือบสุกแล้วก็ปรุงรสนะคะทุกคน ปรุงรสนี่ต้องระวังนิดนึง เพราะมันจะขึ้นอยู่กับพริกแกงเราแล้วก็กะปิ ถ้าพริกแกงเค็มกะปิเค็ม มันก็ เติมแค่น้ำตาลอย่างเดียว ส่วนผัดพริกแกงของพี่นีจะใส่กะทิ เพราะเวลาน้ำแกง มันจะหอมและหวานกลิ่นกะทิมากกว่าที่เราจะใช้น้ำมันผัด อย่างเดียวนะคะ ลองทำดู ซึ่งมันจะหอมอร่อย มันไม่ใช่แกงกะทิ แต่มันเป็นผัดพริกแกงกับน้ำกะทิ มันจะอร่อยมากทุกคน น้ำมันจะเข้มข้น ส่วน พี่นีจะใส่ใบโหระพาใบยี่หร่า ใบกะเพราใส่ไป หอมอบอวนเลยทุกคน เตรียมเลย เตรียมตักข้าวร้อนๆ ราดด้วยผัดพริกแกงถั่ว รับรองมื้อนี้ทุกคนจะอิ่มอร่อยด้วยเมนูง่ายๆ กับเทคนิคของพี่นีนะคะ สวัสดีค่ะ